ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Autoscope วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวแบบละเอียดของ Xpeng G9 2026 รถยนต์ SUV พลังงานไฟฟ้าระดับพรีเมียมจากประเทศจีน ที่มาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำดีไซน์หรูหรา และสมรรถนะที่ท้าทายคู่แข่งระดับโลกอย่าง Tesla Model X และ Audi Q8 e-tron ได้อย่างสูสี เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Xpeng G9 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำอนาคตตัวถังเรียบหรู และมีความโฉบเฉี่ยวไฟหน้าแบบเลดเชื่อมต่อกันเต็มความกว้างของด้านหน้าเพิ่มความโดดเด่น และความหรูระดับพรีเมียมมือจับประตูแบบเรียบเนียนเข้ากับตัวรถล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้ว และไฟท้ายดีไซน์เฉียบที่เน้นความสปอร์ตทุกมุมมองงานประกอบของตัวรถดูแน่นหนา และมีคุณภาพสูงแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของ Xpeng ที่ยกระดับมาตรฐานงานผลิตให้ทัดเทียมค่ายระดับโลก ในด้านสมรรถนะ Xpeng G9 2026 ใช้มอเตอร์คู่แบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้กำลังสูงสุดถึง 551 แรงม้า และแรงบิด 717 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงเพียง 3.9 วินาที ให้ความรู้สึกเร้าใจไม่แพ้รถสปอร์ตไฟฟ้าชั้นนำแบตเตอรี่ขนาด 98 กิโลวัตต์อช่วยให้วิ่งได้ไกลสุดถึง 700 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งรองรับระบบชาร์จเร็วแบบพิเศษ ที่สามารถเพิ่มระยะทาง 200 กิโลเมตร ได้ในเวลาเพียง 5 นาทีระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนอย่างยอดเยี่ยม ให้ทั้งความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Xpeng G9 2026 สัมผัสได้ถึงความหรูหรา และเทคโนโลยีอัจฉริยะภายในตกแต่งอย่างเรียบหรูด้วยวัสดุคุณภาพสูงเช่นหนังแนบลายไม้ และพื้นผิวสัมผัสนุ่มหน้าจอขนาดใหญ่ 15 นิ้ว พร้อมจอผู้โดยสารที่สามารถควบคุมระบบความบันเทิงได้อย่างอิสระเบาะนั่งมีระบบทำความร้อนระบายอากาศและนวดได้เพิ่มความสบายทุกการเดินทางระบบช่วยขับ Pilot 4.0 ยังมอบความปลอดภัยระดับสูง พร้อมขับขี่กึ่งอัตโนมัติระบบเสียงพรีเมียมจาก Dynaudio ให้ประสบการณ์เสียงที่คมชัดและสมจริง ในด้านราคา Xpeng G9 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 2,100,000 บาท ราว 60,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีสมรรถนะ และความหรูหราที่ได้รับโดยรวมแล้ว Xpeng G9 2026 คือก้าวใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าที่รวมความเร็วความสบาย และนวัตกรรมไว้ในคันเดียว อย่าลืมกดติดตามช่อง Autoscope เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ที่เรานำมาฝากกันทุกสัปดาห์ที่นี่ที่ที่ นวัตกรรมและสมรรถนะมาพบกัน